สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่อง On The Lolh นะครับ วันนี้ก็กำลังเดินทางจากอุดรไปรับน้องที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จะพากันไปจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับ ไปที่เนินมะปรางนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว ก็เป็นยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับ
สวัสดีครับ ไร่ภูตะวันบ้านมุงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่พักเปิดให้บริการไหมครับ
ตอนนี้เหลือแต่พัดลมอะค่ะลูกค้า
ได้ครับได้เพราะว่าน่าอากาศน่าจะฝนตกไหมครับหรือว่าร้อน
อากาศดีนะคะตอนเย็นนะคะแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าตกหรือเปล่าเพราะว่า กลับมาในเมืองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแต่ว่าตอนบ่ อากาศดีค่ะ
อ๋อถ้าไม่ร้อนมากก็พัดลมก็ได้ครับแต่อยากได้แค่บรรยากาศอะไรเงี้ย
ค่ะก็คือมีบ้านหลังละ400พร้อมอาหารเช้าสองที่อะจ้ะ
อ๋อครับได้ถ้างั้นผมขอจองไว้ได้ไหมครับ
ลูกค้าจะเข้าไปตอนไหนอะคะ
ก็ตอนเนี้ยผมอยู่วังทองอะครับกำลังเดินทางไปอะครับ
คนอะไรอะคะ
แมนครับผม ไม่น่าจะร้อนหรอกมั้ง
ตอนนี้ก็อยู่อำเภอเนินมะปรางนะครับ ยังไม่เข้าที่พัก พอดีเจอมุมว้าวก่อน ก็เลยเอาโดรนขึ้น
เราอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกสุดยอดเลยครับ
ยังไม่มีคนดูเลย โอ้ยถ้ามีหมอกนะ
คือทริปนี้ใครไม่มานี่ชวนแล้วไม่มาคือโคตรพลาดเลยขอโทษนะครับไร่ภูตะวันอยู่แถวไหนอะครับ
เข้าไปข้างในเนี่ย
อ๋อต้องไปอีกใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณมากครับคืออ๋อเนี่ยตรงดูค้างคาวพี่
เอาเลย
เออ เราไปที่พักก่อนเนาะแล้ววนออกมาเนาะ
อ่า
ใส่ว่าสิมาหาเมื่ออื่น Coffee Drip
<laughs> ไปไม่ได้แล้วครับ อยู่อำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกแล้วครับ
ดูแผนที่นะอันนี้แคมป์หมา
ไหนกันหมอบ้า
เมื่อกี้
หันซ้าย
สุขใจทุกครั้งเมื่อได้ไก่เมีย
หันซ้ายนะ
วิวสวยแม่นกมิวสิก ตอนนี้เรากำลังหาที่พักนะครับคือจองไว้แล้วแต่ว่าที่พักจะอยู่ติดกับเขานะครับเราเลือกที่ติดกับเขาเลยเพราะเธอรักเขาเรามันทะเล ไปกับไผ่ มีร้านสเต็กด้วยนะครับนี่เขา ที่พักค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครมา ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับแต่ว่าสไตล์จะเป็นแบบโฮมสเตย์หรือ ประมาณนั้นนะฮะอาจจะมีแบบรีสอร์ทนิดหน่อย นี่ไงพี่เลย
เลย
เลยนะครับเลยที่ไม่ได้แปลว่าจังหวัดเลย ยังกับเราไปเที่ยวด้วยชอบไลฟ์สดอีก
300 เมตร
อันนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ที่พักนะครับทางเข้าก็ระดับ VIP นะฮะ stabilizer อาจจะไม่ทำงานนะฮะ โอ้สวยมากครับแค่ทางเข้าที่พัก ว้าว ถูกเนาะที่ตัดสินใจแบบเลือกที่นี่พี่ที่พักไม่แพงนะครับคืนละประมาณ
400
400เป็นห้องพัดลมนะครับอากาศอย่างนี้ก็นอนได้ครับเพราะว่าเหลือหลังสุดท้ายแล้วก็
อาหารเช้า
มีอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อด้วย ฟรีค่าชมสวนอยู่แล้วนะครับเข้าไปเลยครับพี่
โอ้โคตรใกล้โคตรใกล้
เดี๋ยวขอ อนุญาตไปเช็คอินโรงแรมก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
จองไว้กับ
จองไว้อะครับ
ภูเขาสองเลยค่ะลูกค้า
คุณกบ ฮะ
ภูเขาสอง
ไปจะได้เอาโดรนขึ้น ค้างคาวเดี๋ยวจะออกไปดูกันนะครับอีกสักครู่ภูอะไรไปกับน้องเลยพี่
อ๋อให้น้องพาน้องนำไป
เรา บอกเลย <laughs>
<laughs> <laughs> น้องมันงง
ไปโน่นพี่หลังที่สองตึกเหลืองนะครับ
หลังนี้ไหม
หลังนี้หลังนี้ เหมือนกุฏิพระเลย
<laughs> เฮ้ย
ได้อยู่บรรยากาศอะแม่งได้
สุดโอเคมีกุญแจเสียบไว้โอเค
นั่นแหละทาง
ครับ
เขาเรียกภูเขาสองครับ
ภูเขาอะไรนะ
ภูเขาสองเนี่ยนี่อยู่ตรงสองเลยนั่นอยู่ตรงหนึ่ง
อ๋อภูเขาหนึ่ง
ครับนี่ภูเขาสอง
ตอนเช้ามีหมอกไหม
มีครับ
มีทุกวันไหม
มีทุกวันครับ
มีทุกวัน ตอนเช้ามีหมอกทุกวัน
มีหมอกทุกวัน
เขามาเว้นวันครับ
เขามาเว้นวันด้วย
พรุ่งนี้เขาไม่มา
เอ้าต้องมาดิ
โอเคครับเดี๋ยวขอเข้าที่พักกันก่อนนะครับ ที่พักก็คืนละ400นะครับนอนได้2คนมีห้องน้ำในตัว ก็เป็นห้องพัดลมนะครับที่นี่สภาพอากาศก็คงไม่ได้ร้อนเท่าไหร่มีทีวี
โอ้ลมดีมาก
มีพัดลม เดี๋ยวออกไปหาถ่ายช็อตโดรนกันนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะครับ ตอนนี้ก็ 7:30 นแล้วนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตก เดี๋ยวมาปล่อยโดรนกันนะครับ Mavic Pro 2 บรรยากาศที่บ้านมุงนะครับอำเภอเนินมะปราง ไปปั่นถ่ายช็อตจักรยานกันต่อนะครับ
มา Let's go.
แคมป์ หมาบ้าใจดี นี่นะ ตอนนี้ก็มาถึงแคมป์หมาบ้าใจดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรทาน
กาแฟนี่เป็น
เป็นกาแฟชงครับ มีเนสกับมอคโคน่า
อ๋อ อ๋อ งั้นขอเป็นช็อกโกแลตเย็นเลยนะครับ
เอาเป็น2แก้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมค้างคาวนะครับ ช่วงเย็นค้างคาวก็จะออกหากิน รุ่งเช้าก็จะกลับเข้าถ้ำ แต่เรามาไม่เจอนะครับ
จากที่เรากลับจากบ้านมุงที่พิษณุโลกแล้ว ก็เลยคุยกันว่า จะไปทับเบิกนะครับ แวะขึ้นไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่จะเดินทางกลับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถขึ้นไปนะครับ ที่ทับเบิก เราจะผ่านโค้งที่ อันตรายมากๆนะครับ ประมาณ 48,965 โค้ง
เอาใหม่ดิ
48,600 ไม่จำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ไม่เท่าเดิมแล้ว
<laughs> จำไม่ได้ ก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าฮะ แบบวิวสวยมากเลยขอกล้องไป นี่คือหน้าร้อนนะฮะ
หน้าฝน
เอาร้อนอ๋อกรมอุตุประกาศแล้ว สู่หน้าฝนลืมขอโทษ
โอ
ว้าว
้ ยมองไม่เห็นเลยเปิดไฟตัดหมอกไหม
ว้าว
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่าย 3แล้วเนี่ยนึกว่ายังเช้าอยู่เลย
เรามองเห็นไทย ยอดเขาให้เห็นเลย
พี่ให้มันขี่จักรยานลงมาพี่ขี่ตาม ดูว่ามันจะไหลไปถึงไหน เอาไหม
เดินลงล่างเลยนะ
เออเอาไปสุดเลย
เออว่ะ
ใส่หมวกกันน็อกเลย
ผมลงได้
หมวกจักรยานนะ
ผมลงได้
วันนี้มีขึ้นไม่ใช่หมอลงอย่างเดียวใช่ไหม
เบรกจะแตกว่ะ
ได้สลับหน้าหลังออก
ไม่ไหวก็เข้าข้างทาง
เออ
โอ้โห
มันลงอย่างเดียวเลยนี่ โอ้ยโคตรสวย
นี่มาจอดคนหัวข้าวไว้ จอดถ่ายบินโดรนกันนะครับ พอดีปั่นขึ้นมาแล้ว โดยนาวาร่า